สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูอุ้มในหน่วยที่สามเรื่องมาโรงเรียนค่ะ เราพบกันเป็นตอนที่สามแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมาสอนสระเออค่ะ หนังสือเรียนที่ใช้นะคะ ก็จะใช้หลักภาษาไทยและการใช้ภาษาค่ะ หน้าที่ สามสิบห้า และ สามสิบเจ็ด เป้าหมายการเรียนรู้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้แล้ว สามารถอ่านและเขียนสะกดคำที่ผสมกับสระเออและบอกความหมายของคำได้ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้นะคะ มาฟังเพลงสระเออกันดีกว่าค่ะเด็กๆ
สระเออออกเสียงยังไง จำง่ายๆออกเสียงเออเออสระเออยู่หน้าออ่างอยู่หลังพยัญชนะอย่าเผลอเดินไปทางไหนก็เจอ สระเออมากมาย คิดถึงเธออยู่เสมอนักเลอแก้ว อยากจะเจอเธอแล้ว จะทำอย่างไร นัดเจอกันสักทีได้ไหม แล้วอย่าเผลอรอลืมไปเดี๋ยวไม่เจอกัน อย่าปล่อยให้รอเกินนะเธอจ๋า แล้วอย่าชักช้ามัว ระเหยไม่อยากเพ้อจะรอเธอยังเคยนั่งเจอเกลอยรอยังไงก็ไม่มา สระเออออกเสียงยังไง จำง่ายๆออกเสียงเออเออ สระเออยู่หน้าออ่างอยู่หลังพยัญชนะอย่าเผลอเดินไปทางไหนก็เจอ สระเออมากมาย
จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับเพลงสระเออนะคะ ในเพลงเขาบอกว่าสระเออออกเสียงเออนะคะ แล้วก็สระเออนะคะจะมีรูปของเขาก็คือสระเอนำหน้าค่ะ แล้วตามด้วยพยัญชนะต้นนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ตามท้ายด้วยออ่างตัวนี้ค่ะ นี่คือรูปของสระเออนะคะ เวลาไปใช้นะคะแสดงว่าถ้านักเรียนจะเติมพยัญชนะลงไปก็ต้องเติมบริเวณตรงกลางนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าสระเอจะต้องอยู่หน้าและออ่างจะอยู่ข้างหลัง นี่คือในกรณีที่ตรงรูปปกติเท่านั้นนะคะนักเรียน เดี๋ยวนักเรียนอาจจะเจอแบบอื่นขึ้นมาอีกนะคะ แต่ว่าให้รู้ว่าสระเออลักษณะการนำไปใช้จะเป็นแบบนี้นะคะ ในเพลงค่ะเราเจอคำศัพท์มากมายเลย อย่างเช่นคำว่าเจอ คำว่าเธอ คำว่าเพ้อเจ้อนะคะ คำว่า เกลอก็ใช่นะคะ นะคำว่าเสมอก็ใช่ด้วยเช่นกันนะคะ หลายๆคำศัพท์ที่อยู่ในเพลงค่ะ ถ้านักเรียนเวลาฟังนะคะ ก็ต้องดูด้วยว่ามีคำใดบ้างนะคะ ที่เป็นคำที่ผสมกับสระเออนะคะ เราจะได้ฝึกตัวเองไปด้วย ต่อมาค่ะ คุณครูจะพานักเรียนมาฝึกอ่านผสมคำสระเออกันค่ะ เช่นเดิมนะคะ จะสอนสะกดแบบตรึงสระค่ะ กอเออ เกอ จอเออ เจอ ดอเออ เดอ ตอเออ เตอ บอเออ เบอ อีกครั้งนะคะ อ่านพร้อมกันค่ะ เกอ เจอ เดอ เตอ เบอ ยังไม่จบนะคะ คุณครูมีมาให้อีกค่ะ ปอเออ เปอ อเออ เออ วอเออ เวอ รอเออ เรอ หอเออ เหอ อ่านพร้อมกันค่ะ เปอ เออ เวอ เรอ เหอ เก่งมากค่ะเด็กๆ วันนี้มีนิทานเรื่องหนึ่งค่ะ จะเอามาฝากกันนะคะ แต่มีกติกาว่าระหว่างที่เราฟังนิทานนะคะ นักเรียนจะต้องพยายามดูคำศัพท์ที่ผสมด้วยสระเออด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยในตอนท้ายค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังนิทานของคุณครูกันดีกว่าค่ะ นิทานเรื่องเด็กดื้อเจอดีค่ะ เด็กดื้อชื่อเบอร์ มีเพื่อนชื่อเชอ บ้านอยู่ข้างวัด เขาว่าผีดุ แต่เบอร์บอกไป ฉันไม่กลัวผี มาสิ มาสิ มาหลอกได้เลย ตกดึกเข้านอน ละเมอ ร้องเหมือนคนเพ้อเจ้อ ร้องเสียง เออเออ แล้วก็นั่งเรอจนเผลอ หลับไป เช้ามาพ่อบอก เธอโดนผีหลอกใช่ไหม เขาบอกทันใด ว่าฝันเห็นผี นี่สิ นี่สิ เจอดีแล้วไง วันหลังจะได้พูดจาดีๆ นักเรียนเห็นคำศัพท์ที่ผสมด้วยสระเออบ้างไหมคะ ถ้าเห็นแล้วเรามาดูค่ะว่าตรงกับคุณครูหรือเปล่า คำที่หนึ่งค่ะ คำว่าเจอ เบอ เชอ เลย เมอ เพ้อ เจอ เออ เรอ เผลอ เธอ หลายคำเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แต่จะมีอยู่แค่สองคำนะคะ ที่มันต่างจากเพื่อนคือไม่ได้ตรงรูปสระเออซะทีเดียวนะคะ ก็คือคำว่าเผลอและเลยนะคะ คำว่าเผลอเนี่ยที่มันดูแปลกไปจากคำอื่นๆ เพราะว่าสองคำนี้ควบนะคะ เวลาอ่านก็อ่านพร้อมกันเลยค่ะ ผอลอเออ เผลอค่ะ อ่านแบบนี้นะคะ ผอลอเออ เผลอค่ะ และอีกคำหนึ่งค่ะ คือคำว่าเลย คำว่าเลยนะคะ เป็นเพราะว่ามีตัวสะกดเข้ามา ออ่างก็เลยต้องหายไปค่ะ แต่อย่าลืมว่ายังต้องออกเสียงเออนะคะ ฟังนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสะกดให้ฟัง ลอ เออ ยอ เลย แบบนี้นะคะ เด็กๆ ซ้ำอีกครั้งค่ะ ลอ เออ ยอ เลย เสียง เสียงสระเออยังอยู่นะคะ แต่ออ่างเนี่ย รูปออ่างหายไปกลายเป็นตัวสะกดของคำนั้นก็คือยอยักษ์ค่ะ ตอนนี้นะคะ นักเรียนได้เรียนรู้สิ่งที่มันแปลกใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกอ่านคำศัพท์ที่มีความหมายกันค่ะ ภาพแรกนะคะ เป็นชายแก่คนหนึ่งกำลังเดินละเมอค่ะ ละเมอก็คือการที่เราหลับฝันไปแล้วก็ในขณะที่ฝันนะคะ อาจจะทำกริยาอาการบางอย่างนะคะ ซึ่งเราเองก็อาจจะไม่รู้ตัวนะคะ เขาเรียกอาการนี้ว่าละเมอค่ะ เรามาสะกดคำว่าเมอกันนะคะ มอ เออ เมอ มอ เออ เมอ ละเมอ ต่อไปค่ะ ผู้ชายคนนี้เขาเจองูค่ะ เขาก็เลยตีงูนั่นเอง เรามาสะกดคำว่าเจอกันดีกว่าค่ะ จอ เออ เจอ จอ เออ เจอ เจองู เจองูก็คือพบนั่นแหละค่ะ พบงูนะ อันสุดท้ายค่ะ ที่ว่าการอำเภอสวี นี่คือที่ว่าการอำเภอของเรานะคะ เรามาสะกดอ่านคำนี้กันค่ะ อำเภอ อำเภอ พอ เออ เพอ พอ เออ เพอ คำนี้อ่านว่าอำเภอนะคะ เด็กๆ อำเภอก็คือสถานที่ที่ไว้ติดต่องานราชการค่ะ เมื่อมีเด็กเกิดนะ ก็ต้องไปแจ้งเกิดที่อำเภอค่ะ และเมื่อมีคนตายก็ต้องไปแจ้งการตายที่อำเภอเช่นเดียวกัน หรือแม้กระทั่งจะจดทะเบียนสมรสกันนะคะ ให้ถูกต้องตามกฎหมายก็ต้องไปที่อำเภอค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้คำศัพท์ที่มีความหมายกันแล้วนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนได้เห็นรูปของสระที่มันเปลี่ยนไปค่ะ รูปสระที่นักเรียนเห็นนะคะ ก็จะเป็นสระเอ แล้วตามด้วยพยัญชนะต้นนะคะ ซึ่งจะเว้นไว้ แล้วก็ตามด้วยออ่างค่ะ นี่คือรูปของสระเออในปกติที่เราพบเจอนะคะ แต่สระเออนี้นะคะ มีข้อแม้คือเมื่อมีตัวสะกดนะคะ ออ่างอะค่ะ ออ่างคือตัวนี้นะคะ เด็กๆที่อยู่ข้างหลังนี้นะคะ จะเปลี่ยนค่ะ กลายเป็นสระอิ หน้าตาของสระเออก็จะกลายมาเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อมีตัวสะกดเนาะ ตัวสะกดก็จะมาอยู่ด้านหลังตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าวิธีการเขียนก็จะมีการวางสระเอไว้หน้าพยัญชนะต้นนะคะ แล้วก็วางสระอิไว้บนพยัญชนะต้นค่ะ ส่วนตัวสะกดก็จะตามมาทางด้านหลังค่ะ ตัวสะกดไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามก็จะตามมาด้านหลังนะคะ คุณครูยกตัวอย่างให้ดูด้วยค่ะ เพื่อให้นักเรียนได้เห็นชัดๆ เวลาเราไปเจอคำศัพท์นะคะ ที่หน้าตาแบบเนี้ยประมาณเนี้ยนักเรียนจะได้ฝึกอ่านได้นะคะ จะได้มีพื้นฐานเนาะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเจอคำศัพท์เหล่านี้อยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นคำว่าเดินค่ะ ดอ เออ นอ เดิน มีตัวหนูเป็นตัวสะกดนะคะ เห็นไหมคะว่าออ่างหายไปกลายเป็นสระอิค่ะ แล้วมีนอหนูที่เป็นตัวสะกดเข้ามาแทนนะคะ ตอ เออ มอ เติมค่ะ ออ่างหายไปกลายเป็นสระอิค่ะ แล้วมอม้าก็เข้ามาแทนค่ะ กอ เออ ดอ เกิด กอ เออ นอ เกิน รอ เออ มอ เริ่ม ปอ เออ ดอ เปิด แต่คุณครูมักจะบอกกับเด็กๆป หนึ่ง ว่า ออ่างนะคะ ถูกดอเด็กเตะกระเด็นแล้วก็กลายไปเป็นสระอิค่ะ <laughs> ปอ เออ ดอ เปิดนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการจำง่ายๆนะคะ ถ้าเจอแบบนี้หรือว่าเจอแบบนี้นะคะ นักเรียนก็ลองดูให้ดีว่าใช่สระเออหรือเปล่านะ <laughs> ก่อนที่เราจะจากกันไปค่ะ คุณครูขอมอบหมายงานให้นักเรียนฝึกอ่านและเขียนนะคะ มีคำศัพท์ทั้งหมด หก คำค่ะ มอเออ เมอ จอเออ เจอ บอเออ เบอ รอเออ เรอ ทอเออ เธอ และสุดท้ายค่ะ ซอเออ เซอ อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะ เมอ เจอ เบอ เรอ เธอ เซอ ถ้าดูหนึ่งครั้งแล้วนักเรียนยังไม่เข้าใจ ก็ให้ดูคลิปวิดีโอซ้ำนะคะ และถ้าเกิดมีคำถามหรือว่าข้อสงสัย ก็สามารถให้ผู้ปกครองแจ้งคุณครูผ่านทาง ไลน์ห้องเรียนป หนึ่งทับหนึ่ง ได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูขอฝากเรื่องสระเออไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอการสอนครั้งต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ